อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงเกษตรกรและชาวบ้าน โดยอ่างเก็บน้ำมีความจุ สี่สิบสองจุดสองศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ในช่วงฤดูฝนมีน้ำท่าไหลเข้าเฉลี่ย เจ็ดสิบสี่จุดสามศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร จึงต้องหาแนวทางบริหารจัดการน้ำส่วนเกินนี้ เพื่อบรรเทาผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ท้ายน้ำ ล่าสุดได้มีการปฏิบัติงานขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน อันเนื่องมาจากพระราชดำริระยะที่หนึ่ง เพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนในกิจกรรมการเกษตร อุปโภคบริโภคแก่ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ทั้งนี้หลังจากขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันแล้วเสร็จ จะสามารถเพิ่มความจุของอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน เพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนในกิจกรรมการเกษตร อุปโภคบริโภคและอื่นๆอีกทั้งยังสามารถตัดยอดน้ำเพื่อช่วยในการบรรเทาอุทกภัย และบรรเทาภัยจากน้ำแก่ประชาชนในพื้นที่ท้ายอ่างห้วยแม่ประจัน
อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้มีพระราชดำริไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กรมชลประทานได้สนองพระราชดำริก่อสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนื่องจากปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างมีปริมาณถึง เจ็ดสิบสาม ล้าน แต่ความจุของอ่างมีเพียง สี่สิบสองจุดสอง ล้าน ทำให้กรมชลประทานมีแนวคิดที่จะเพิ่มความจุการเก็บกักน้ำ เราสามารถขุดได้ หกจุดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร กรมชลประทานยังวางแผนที่จะพัฒนาการทำถนนรอบอ่างเก็บน้ำ ทำระบบส่งน้ำซ้ายขวา ห้าสิบ กิโลให้เป็นถึง หนึ่งร้อย กิโล รวมถึงการขุดลอกแม่น้ำ การสร้างประตูระบายน้ำในลำน้ำต่างๆ เพื่อที่จะเสริมความมั่นคงด้านการเกษตรให้กับเกษตรกร ที่สำคัญได้เปลี่ยนเกษตรกรจากการปลูกสับปะรดมันสำปะหลังให้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงยิ่ง เช่น ทุเรียน ปาล์มน้ำมัน มะนาว กล้วยหอม และกล้วยไข่ เราจะพัฒนาดินที่ขุดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจัดภูมิทัศน์ใหม่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเพชรบุรีอีกที่หนึ่งด้วยครับ
ก่อนที่ยังไม่ไม่ไม่มีเขื่อน การเพาะปลูกมันก็ยากเพราะเราต้องพึ่งพาฝนฟ้าอากาศ แต่มาได้อย่างจากโครงการพระราชดำริเกิดขึ้นปั๊บปัญหาชาวบ้านเหล่านี้ผ่อนคลายไปได้เยอะเพราะเรามีน้ำเป็นต้นทุนอยู่แล้ว มีโครงการเกิดขึ้นขุดเพิ่มขึ้นปริมาณน้ำเยอะขึ้น แล้วไอ้พื้นที่ที่ไปไม่ถึงที่มันอยู่ห่างไกลปัญหาก็ไม่เกิดขอบคุณชลประทานที่มีโครงการดีๆนี้เกิดขึ้นนะครับ ชาวบ้านตัวน้อยลืมปากอ้าปากได้เกษตรกรไม่ต้องการอะไรมากนะมีน้ำท่าสมบูรณ์เกษตรกรก็จะมีความเข้มแข็งในตัวเองครับ
โครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน อันเนื่องมาจากพระราชดำริระยะที่หนึ่ง เป็นโครงการที่ก่อประโยชน์ให้กับเกษตรกร ชาวบ้านในพื้นที่สูงสุดสามารถเพิ่มความจุของอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน เพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนในกิจกรรมการเกษตร อุปโภคบริโภค และสามารถตัดยอดน้ำเพื่อช่วยในการบรรเทาอุทกภัย และบรรเทาภัยจากน้ำแก่ประชาชนในพื้นที่ท้ายอ่างห้วยแม่ประจัน